มาจ้ะพี่น้องจ้าลงมือผัดกันเลยจ้ะแม่น้องวุ้นก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะน้ำมันร้อนแล้วก็จะใส่พริกกระเทียมตำหยาบไว้ค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมจ้า พริกกระเทียมเริ่มหอมใส่หมูสามชั้นค่ะพี่น้องที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปเลยจ้ะ ผัดหมูสามชั้นของเราให้สุกจ้า ผัดไปเรื่อยๆจนหมูสามชั้นสุกดีเนาะค่ะเนาะผัดไปเรื่อยๆจนหมูสุกค่ะเขาจะมาให้ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็ได้ผัดไอ้หมูสามชั้นจนสุกแล้วค่ะเนาะขั้นตอนต่อไปแม่น้องวุ้นก็สิใส่บรอกโคลีค่ะพี่น้องจ้าที่หั่นล้างไว้เลยจ้าเนาะใส่ลงไปเลยจ้ะแล้วก็ผัดบรอกโคลีให้สุกจ้ะแล้วแค่สิปรุงค่ะเนาะ ผัดไปเรื่อยๆจนบรอกโคลีของเราสุกทั่วถึงจะสิปรุงรสชาติเลยจ้าเด้อ
น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้านี่สำหรับเมนูวันนี้แม่น้องวุ้นเสนอเมนูผัดบรอกโคลีใส่หมูสามชั้นค่ะพี่น้องจ้าเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วค่ะบรอกโคลีหั่นล้างทำความสะอาดพริกกระเทียมตำหยาบค่ะพี่น้องตามด้วยหมูสามชั้นค่ะ หั่นซอยเนาะค่ะเนาะเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลทรายซอสหอยซอสฝาเขียวค่ะสำหรับเมนูมื้อนี้ผัดบรอกโคลีหมูสามชั้นจ้าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาจ้าพี่น้องจ้าลงมือผัดกันเลยจ้าแม่น้องวุ้นก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะน้ำมันร้อนแล้วก็จะใส่พริกกระเทียมตำหยาบไว้ค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมจ้า พริกกระเทียมเริ่มหอมใส่หมูสามชั้นค่ะพี่น้องที่เฮาหั่นไว้ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ค่ะผัดหมูสามชั้นของเฮาให้สุกจ้า ผัดไปเรื่อยๆจนหมูสามชั้นสุกดีเนาะค่ะเนาะผัดไปเรื่อยๆจนหมูสุกค่ะเขาจะสิมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็ได้ผัดไอหมูสามชั้นจนสุกเนาะค่ะเนาะขั้นตอนต่อไปแม่น้องวุ้นก็สิใส่บรอกโคลีค่ะพี่น้องจ้าที่หั่นล้างไว้นะจ้าเนาะใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดบรอกโคลีให้สุกจ้าบัดนี้แล้วก็จังสิปรุงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะผัดไปเรื่อยๆจนบรอกโคลีของเราสุกทั่วถึงจังสิปรุงรสชาติเด้อจ้าเด้อ แม่น้องวุ้นก็หยอดน้ำลงนิดนึงนะคะ จังสิเฮ็ดให้บรอกโคลีสุกเร็วนะคะเนาะก็เติมน้ำนิดนึงพร้อมให้มันมีน้ำคลุกคลิกค่ะพี่น้องจ้าผัดไปเรื่อยๆจนบรอกโคลีสุกจังสิปรุงจ้า มาจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ก็ผัดบรอกโคลีจนสุกยุบลงแล้วนะคะเนาะขั้นตอนต่อไปแม่น้องวุ้นสิปรุงเลยนะคะเด้อบาดนี้มาจ้ามาปรุงกันเลยค่ะ น้ำมันหอยจ้ะ ซอสฝาเขียวจ้ะ ผงชูรสจ้ะพี่น้อง น้ำตาลหนึ่งช้อนค่ะ ตามด้วยรสดีค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ผัดเครื่องปรุงให้เข้ากันกับซิมเบิ้งรสชาติกับเป็นอันเซ็ตเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูผัดบล็อคโคลี่หมูสามชั้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็สิออกมาหน้าตาประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋าบางท่านก็อาจสิบ่ใส่พริกเนาะถ้ามีเด็กน้อยกินน้ำ แต่ว่าวันนี้แม่นวลใส่พริกนะคะ เพราะว่าไม่มีเด็ก นี่ค่ะ ชิมดูรสชาติเลยจ้าพี่น้องจ๋า อนุญาตซิมด้วยจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ๋าซิมเบิ่งรสชาติเรียบร้อยแซ่บแล้วต่อไปค่ะเอาจานมาตักเสิร์ฟลุงปานาอาเลยจ้า มาจ้าเตรียมจานแล้วก็เทบรอกโคลีของเฮาเสิร์ฟลุงปานาอากันเลยจ้าผัดบล็อคโคลี่หมูสามชั้นฮ้อนๆพี่น้อง หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับผัดบล็อคโคลี่หมูสามชั้นหอมๆหอมๆพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมาคันชอบคลิปของแม่นางวุ้นกะแวะเวียนเขามาให้กำลังใจกันได้จ้าเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมอะไรค่ะพี่น้องจ้ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ไลหน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ